วันนี้น้องมดแวะมาเอารังไข่น้องไก่ที่สั่งไว้เพิ่ม6รังจริงๆรังไข่ที่น้องมดเอามาไว้ให้น้องไก่นะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือที่นอนแมวนั่นเองค่ะพี่ๆก็สามารถให้น้องไก่เข้าไปไข่ได้เหมือนกันนะคะและน้องไก่ก็ชอบด้วยวันนี้มาเอาไม่เยอะนะคะ
แต่ คะ ค่ะ
ก็เลยไม่ได้เอากระบะมาค่ะยกขึ้นรถเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันก่อนเลยแต่ละอาทิตย์นะคะ7วันน้องมดกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วค่ะ7วันกินแทนข้าวได้เลยค่ะ
ในแต่
ชอบมากๆเส้นเล็กเนี่ยระหว่างที่กำลังกินอยู่นะคะ
ระหว่าง
คุณหลังก็ไปหาของจากตลาดมาเพิ่มอีกค่ะ ได้มาเต็มไม้เต็มมือเลยแล้วก็กลับบ้านกันได้ค่ะ
อิ่ม
มาถึงนะคะ ก็เอารังไข่ลงเลยพอดีว่ารังไข่ที่ฟาร์มนะคะ
พอดี
ขาดอยู่6รังพอดีเลยค่ะก่อนที่จะเอาไปให้น้องไก่ไข่นะคะน้องมดก็จะใส่ฟางเข้าไปก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
เวลาน้องไก่เข้าไปไข่นะคะ ก็จะได้นุ่มรังไข่อันนี้ก็คือขนาดใหญ่แข็งแรงทนทานนะคะใช้ระยะยาวไปเลยค่ะ
รัง คะ
จะบอกว่าน้องไก่นะคะ
ค่ะ
ชอบรังไข่อันนี้มากๆเลยค่ะพี่ๆเมื่อกี้เดินเข้ามานะคะ
พี่
แอบทำให้น้องไก่ตกใจค่ะ บินกันว่อนเลยนี่ค่ะในส่วนที่ขาดนะคะน้องมดก็มาเปลี่ยนเลยค่ะพอจัดเรียงนะคะ
และ ค่ะ
เหมือนกันทุกอย่างนะคะ ก็ดูสวยงามระเบียบเรียบร้อยไม่ใช่แค่น้องมดนะคะ
ไม่
ที่มีความสุขในการเลี้ยงไก่ค่ะ น้องไก่ก็มีความสุขเช่นกันนะคะ เวลา
ไข่
ดูแลโรงเรือนน้องไก่2โรงเรือนที่หลังบ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวน้องมดจะพาไปเก็บไข่ด้านหลังคาเฟ่กันด้วยค่ะน้องๆไก่ที่นี่ก็ไข่ไว้ให้เยอะมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาเก็บพร้อม ๆ กันเลยค่ะพี่ๆก็คือสะอาดมากๆพี่หลายท่านนะคะ
ไข่ พี่
ถามว่าตอนนี้น้องมดเลี้ยงไก่กี่ตัวนะคะ ตอนนี้ก็เลี้ยงประมาณ400ตัวฟาร์มที่อยู่ด้านหลังบ้านนะคะ
ฟาร์ม
ก็เลี้ยงประมาณ300กว่าตัวฟาร์มด้านหลังคาเฟ่นี้นะคะ
ส่วน
ก็มี45ตัวนี่ไข่ไก่ที่น้องมดเก็บได้นะคะ
และ
สดๆวันต่อวันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ไข่ที่ร้านขายของชำกันนะคะใกล้จะมืดแล้วนะคะ
คะ
เดี๋ยวน้องมดจะต้อนน้องไก่เข้านอนก่อนเลยค่ะ ไข่ไก่ที่เก็บมาได้นะคะ เราก็ไปเติมสต็อกหน้าร้านกันเลยทำธุระกินข้าวอะไรเสร็จนะคะ
ค่ะ
ก่อนจะอาบน้ำนะคะน้องมดก็จะแปรงฟันด้วยยาสีฟันคิงคิงตัวนี้เลยฟลูออไรด์สูงสุด
มี
1,500 ppm นะคะ ช่วยฟันขาวแข็งแรงช่องปากสะอาด ใครที่ชอบกินชากาแฟแล้วก็มีคราบเหลืองนะคะน้องมดแนะนำยาสีฟันคิงคิงตัวนี้ได้เลยแปรงเสร็จก็คือสะอาดมากๆฟันแข็งแรงด้วยค่ะป้ายยาใครไปนะคะ
อาด ค่ะ ค่ะ
กลับมาซื้อซ้ำกันเยอะเลยค่ะ